สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแม่ไพ เพิ่นฝันแล้วภูมิเจ้าที่มาบอกเลข 3 ตัว 2 ตัวนะครับ มีทั้งบนทั้งล่าง ไปติดตามกันด่วนๆเลยครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้เข้า 60 เทิง 88 เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ภูมิเจ้าที่มาให้แล้ว ไปกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ โอ้ย มื้อนี้พี่น้องฟ้าวมาหัวล่มข้างๆมาเนาะ ได้ยินว่าแม่ไพฝันดีคักแล้วนะครับ ก็เลยฟ้าวมา
เอาฟ้าวย่องคักเด้อ
เด้
ฟ้าวย่องคักหลาย มันสิว่านั่นปานใด
เขาบนเขาล่างเด้นะครับ
จ้า ทั้งบน
เขาบ่ได้ย่อง มันมีผลงานอยู่ เอาเบิ่งผลงานก่อนพี่น้อง แล้วสิว่าย่องนะครับ
น่ะสิว่าย่อง
690 นะครับ ตัดให้ 60 นำ เขาเนาะนะครับ แล้วก็มีคลิป 2 นะครับ ก็ลงให้ 282 888 นะครับ เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
พี่น้องเบิ่งผลงานนะครับ
จ้า
ผลงานเพิ่นก็เข้านะ เอาไปตุ้ยโชว์
เขาเบิดเลย ทั้งบนทั้งล่างน่ะ
นะ
ผลงานเพิ่นก็มีหลาย 90
88 เนี่ย
88
ก็ 88
นะครับ นี่แหละเห็นผลงานของแม่ไพนะครับ
06 60
นี่คือของแม่ไพ
ของแม่ไพเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
<coughs> เขาทั้งบนทั้งล่าง
หมอรวยฟ้าวมานะครับ มาตาม
มาตาม
เพราะว่าแม่ไพนี่เป็นคนฝัน ฝันต่องวดไวได้จักหน่อยอยู่ หมอรวยก็เลยฟ้าวมาเอานะครับ แบ่งปันพี่น้องเอฟซี มื้อนี้ก็ได้ยินว่าแม่ไพฝันแล้วล่ะ ก็เลยมาตามให้ด่วนๆ หาพี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มากับแม่ตุ้ยคือเก่า
หาก็บ่ได้แม่ข่อยว่าก็เงินข่อย
เนาะ 88 ได้หาบ่ได้เด้อ
88 บ่ได้นะ
มื้อเฮาอีซื้อนำกันมันเงินเบิดพอดี
มันละบ่ได้เลย เพราะว่าข่อยจะมา
ให้เงินมาเบิด มันเฮาอาจสิถืกรางวัลที่ 1 อยู่
บัดนี้ไปได้ใบเดียว ได้ 188
โอ้ มันได้ 188 เด้อ หรือบ่ได้แม่นบ่ หรือบ่ได้รางวัลที่ 1 ซ้ำ
บ่ได้รางวัลที่ 1
เอา วันนี้ก็สิมาถามความฝันยายตัว
จ้า
ยายฝันไปงวดนี้
ฝันก็ลางๆนี่ล่ะ ว่าไปลางๆคือเก่าเด้
เออ
<laughs> เพราะว่ามันบ่มั่นใจ
เออ
ไปก็ย่างไปย่างมาอยู่
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงแม่
ผู้ชาย มันก็เลยมีตั้งแต่ว่า เปลี่ยนอัน เปลี่ยนให้มันติดเลขเก้านะ เอาเป็น 1 เด้อ 190
เขาบอก
เอาเป็น 1 คันมี 90 อยู่นะ เอา 1 มาใส่ มาใส่ตัวท้ายนี่ ตัวเป็นหลักร้อยอะ
ก็สิเป็น 190 ตัวแม่นบ่
190
เพราะว่า
มันนี่ 8 8 นี่มันสิมาย่นเป็นลางเด้อ สิบอก มันสิมาย่นเป็นลาง 8 ยัง
8 ยังเขาว่า
8 ยังตัวหนึ่ง
เขาบอกสั่นบ่ยาย
ว่าจั่งซั่น 8 ยังตัวหนึ่ง กันย่นลงมาล่าง 3 3 ก็ยัง
3 ก็ยัง
3 ก็ยัง มันสิเป็น 83 อ่ะ มันสิเป็นลางแท้ เพราะว่าเขาย่นให้มาสองตัว ก็สิว่ามันสิเป็นลางติ มันคือสิบอกหลายตัว แต่ว่าเลขสามตัวมันคือสิเอาหนึ่งใส่ อัน 190 นี่ นี่มันสิเป็นบนแล้วเด้ แม่นบ่ซั่น อันสิย่นลงมานี่ 8 นี่หักออกจากบนนี่ สิลงมาล่าง
สามยัง แปดยัง
แปดยัง
สิออกตัวหนึ่ง
ยัง แปดสิยังตัวหนึ่ง
ก็ลองหาแนวใส่แปดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าฟังแม่ไพเว้าเนี่ย แม่ไพเว้าว่า
มันก็เป็นลางๆ คือว่า
ลางๆ เนาะ
ไปย่างมา
เพิ่นอยากมาบอกอยู่
เพิ่นอยากมาบอก
เอาเบิ่งนะครับ
มันก็จังไดล่ะ
นี่คลิปแรกที่ว่ามี 90 เนี่ย ให้เอาหนึ่งมาใส่มันก็จะเป็น 190
แม่น
คลิปแรกของยายเด้เนี่ยนะครับ
คลิปแรกบัดคันเฮาสิคัดออกสองตัวก็เฮาก็คัดไปแม่นบ่
ครับ
เฮาก็ป้องกันไว้แน่ล่ะ
แล้วบัดนี้
ความฝัน
แม่ไพว่าแปดยังตัวหนึ่ง สามก็ยังคือเก่า
แม่น
ยายว่าคัดออกมันต้องมาลงมาล่างแม่นบ่
คัด ลงมาล่าง
คัดมาลงมาล่างแม่นบ่
คัดมาลงมาล่าง หยดลงมา มันเดี๋ยวเก้าใส่
เอายายว่าสิมีตัวใดเนี่ย บ่ฟังเลย
ก็ว่าส่ำนี่ละ
190 บ่
190 กับ 83 เท่านั้นจ้ะ
ครับเนาะ เอาพี่น้องมาถึงมื้อวันจันทร์นำเด้
วันจันทร์
ก็บ่แน่เนาะแม่ไพเนาะ
จ้ะ
มันสิเป็น 38 บ่แม่
38
หรือ 83
83
83 เนาะ
มันเจ้าสิกลับเอาก็ว่าบ่ได้ว่า
บ่ได้ว่ากันเนาะ
เฮาก็กลับเอา ก็เท่านั้นแม่นบ่กัน เอ้ยตุ้ย
จ้ะ 190
อันเฮาอยากกลับเฮาก็กลับตัวเลขมันบ่
ครับผม
ปากกาก็บอกว่า 83 โอ้ย ปากกาหามึง
ปากกาเจ้าก็บ่ออก
จัก มันออกล่างๆ ทำไม ดำปื้อ
อ้าว มาตามให้ด่วนๆ นะครับแม่ไพเนาะ กับภูมิเจ้าที่มาบอกแล้วเด้องวดนี้นะครับ
อันเฮาอยากนั้นเฮาก็กลับเอา 38
ครับผม 3883 เนาะ
จ้า
แต่ว่าเลขสามตัวนี่หมอรวยขออนุญาตตัดให้เด้อนะครับ
นี่แหละสามตัวนี่แหละ
พอตัดให้สิได้
เขาให้เอาหนึ่งมาใส่
สิได้ 91 90
ย่างกลับไปกลับมาเอาหนึ่งใส่เด้อ
10 เนาะ
หนึ่งก็อาจจะเป็นหลักร้อย
ครับผม
แต่ว่าส่ำนี่ละ
เพิ่นมาบอกเมื่อคืนเนาะแม่เนาะ
จ้า เมื่อคืน แต่ว่ามันก็เสียไปเสี่ยงอยู่คือกันนั่นล่ะนี่
เสี่ยงก่อนต้องมาตามอีกทีหนึ่งเนาะแม่ตุ้ย จ้ะ แม่ตุ้ยเฮานะครับ
เสี่ยง
เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็เสี่ยงได้ 88 เด้
แม่น
ที่แรกเพิ่นก็เสี่ยง 690 นี่ล่ะ
แม่น 690 มันก็ถืกเนาะ
เออ
แล้วเสี่ยงตัวนี้เขาเสียหายฮอดเบิดอยู่เด้ทั้งหลาย
เออ พอเสี่ยงแล้ว
มันก็แล้วแต่บุญวาสนา
พอเสี่ยงแล้วก็ได้เลข 888 เนาะ
จ้ะ
เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ เอางวดนี้ แม่ไพเด้อ ให้มาแล้วเด้อนะครับ
ค่ะ
ว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นมาย่างเลาะเบิดคืน มาบอกว่า 690 เนี่ย เอา 6 ออก เอา 1 ใส่นะครับ เป็น 190 นะครับ ส่วนเลขล่างเนี่ยเพิ่นว่าเอาลงล่างกันวะ หรือประมาณว่า ประมาณใดแม่เพิ่นว่า 83 นะครับ
จ้ะ
เป็น 83 เป็นล่าง เอามาเอาเลยครับ ว่าเป็นหยังครับ
เอาเลย
เออ
เอา
วันนี้หมอรวยตัดให้ 19 90 10 เด้อนะครับ เลข 3 ตัวเนาะ เฮาก็ตัดแน่นะครับ กันพลาดนะครับ ให้พี่ให้น้องเพิ่นเห็นภาพเนาะ 190 83 นะครับ 83 แม่ไพย่านลงเป็นเลขล่างเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไปเสี่ยงเบิ่ง ให้เสี่ยงได้จังได๋เฮาสิมาตามอีกทีหนึ่งเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของแม่ไพ
เสี่ยงเบิ่งก่อน
ขอเสี่ยงก่อนนะแม่เนาะ อันนี้ตามให้ด่วนจังหน่อย มันก็
มันด่วน
ชัดชัดเจนปานใดนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆล่ะมีผู้มาบอกแล้วนะครับ จ้ะ 190 83 ตัด 19 90 10 เด้อนะครับ ตามนี้ แล้วแม่ไพนี่เขาเจ้ามาเอาน้ำบ่แม่ เขาเจ้ามาเอาน้ำเด้อนะครับ
จักเปียกเหรอค่ะ
ไม่ที่ 96
เท่าไหร่ล่ะ
100
100 จบเบิดแล้วพอดีเลยใช่ไหมใครดอกมันหมานเลขอยู่
จ้ะ
มันถืกเลขอยู่
ถืกเลขอยู่
เพิ่นถืกเลขอยู่เด้
เลขมันก็ได้ 700 หนึ่งเว้ย
เว้ย ซื้อหน่อยเนาะ
บ่ซื้อหลายเนาะ
เลขเส้นนะ จ้ะ
นะครับ นี่แหละนะครับ ได้มา 700 กันเทิงค่าน้ำค่าอยู่ค่ากินก็เบิดแล้วเนาะ
เบิดอีกแล้ว
พี่น้องเอฟซีบ่ได้ชมหมานนำก็อย่าลืมแม่ไพเด้อ
เสียค่าฌาปนกิจมื้อเช้าอีก
นะครับ นั่นเห็นว่าเบิดละ
ครับ
เงินมันใช้ดีเนาะ
จ้ะ
บ่ได้โชคหมานก็อย่าลืมแม่ไพเด้อนะครับ หมอรวยก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
เออ ก็จังซี่
คือเก่าหั่นแหละนะครับ
เสียฌาปนกิจมื้อเช้า
เงินมันใช้ดี
มันใช้ดีนะครับ
เงินเนาะ
ลูกก็ไปซื้อปูซื้อปลา แม่นจ้ะ ง่ายหลาย
ลูกก็สิบ่หามาให้
เขาก็หากินเขานั่นละ ลูกก็ได้
แต่บ่ทันเก่งเนาะ งานมันก็บ่เป็นงาน เงินเดือนแพงบ่ล่ะ
แม่น
มีมื้อได้ไป ฝนตกให้ก็บ่ได้ไปเนาะ เพราะมีไฟฟ้า
บ่ได้ไปแล้ว เขาได้ไปล่ะ <laughs> เขาแล้วเบิดล่ะ
เขาแล้วเบิดแล้วเนาะ อ้าว ก็พักก่อน ถือว่าเซามีแฮงนะครับ
เขาบ่ได้ไปจักเทื่อจ้ะ มีแต่เขาไปเหมา เขาเอาวัยรุ่นไปเหมา
เป็นงานเหมาเนาะแม่เนาะ
แม่น เอาบ่ได้ไป เฮาเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเขาเลยให้อยู่เด้อบัดนี้
เอาก็สรุปเนาะแม่ไพเนาะ ว่างวดนี้แม่ไพภูมิเจ้าที่หรือภูมิหยังบ่รู้มาบอก จ้ะ ย่างอยู่เฮือนเห็นบ่แม่
ย่างอยู่เฮือนล่ะ ย่างไป
ในฝันน่ะนะ
แต่ว่าแฮงที่บ่ทันบอกเป็นโต มีตั้งแต่ว่าอันหนึ่งใส่เด้อ
หนึ่งใส่อัน 90 นี่
แม่น หนึ่งใส่เก้ามันยัง
เก้ามันยัง
จ้ะ มันออก 60 มันสิ 90 ละบาด 90 มันบ่ทันออก
แม่นนะครับ
นั่นตัว
แม่มัก 90 บ่
90 ทันออก
ไอ้มักวงเด้อบัดนี้ อ๋อ วง วง วง
วงอย่างเดียว
มักวงเลยล่ะพี่น้อง
มักวงเลยบัดนี้
พี่น้องเพิ่นมักวงตัว เพราะว่า
90 แต่
บางเทื่อเขาเจ้าก็สิบ่ได้ยายนะ เขาเจ้า เออ แม่ไพมัก 90 เขาก็สิเน้นตัวนี้ ตัวอื่นเขาก็สิรองลงสินะ
เขาจังบ่ได้ซื้อหลายตัว
แม่นครับ
เฮ็ดให้จังใดเขาซื้อตามนั้นแม่น
เลข 83 นี่มักลงเป็นลางแม่นบ่แม่
แม่น
เอานะครับ
มักเป็นลาง
มาเป็นลางเด้อนะครับ เอาภูมิเจ้าที่มาบอกนะครับ 90 เนี่ยเอา 1 ใส่นะครับ เป็น 190 แม่ไพมัก 90 เด้อนะครับ ส่วนเลขล่าง 83 นะครับ ตัดให้ 19 90 10 ต้องตัดเด้อพี่น้อง บ่ตัดมันสิบ่หมานเด้นะครับ
ต้องตัดตัว บ่ตัดบ่ได้เด้
แม่นเนาะ แม่นเนาะ
ต้องมีสองตัวสามตัวตัว
เลขบ่ตัด
จับคู่เก่งอยู่นะ
แม่น
เลขบ่ตัดตับแตกเด้
ออกหน้าก็ออกหลัง
ครับ
มันว่า
หมอรวยจับนำได้บ่ค่อยพลาดเด้อแม่ไพน่ะ เลขตรงกันเพิ่นยิ้มเว้ยเป้ยแล้วดังเลขกันตรงกันครับหมอรวย
ว่าแต่
มันเข้ากันดีเนาะแม่ไพกับข่อยเนี่ย
แม่น
ครับ ก็หมอรวยนี่เข้าถือนำกันหลายเที่ยเนาะแม่เนาะ
มันทุก
จับคู่ดี
อีหลีตัว เขาว่าทุกกี
คนอื่นมาจับมันบ่เข้า
มาฮอดปึ๊บ บางครั้งท่วงเขาคือกันไปเลยแหม
ถือซ้ำแม่ไพยังบ่ซื้อนำซื้อ ฮอดมื้อไปเปลี่ยนเอา
บ่มีเงินมื้อนั้น
ปันเข้ากันติ
เข้ากัน
เลขเพิ่นกับเลขผมนี่เข้ากันตลอดเลย สังเกตแล้ว
มาถามกันน่ะว่าเข้ากันไปเลย เอาซะมาเป็นคือกันเถอะ
งวดมันหันบ่ได้มาสุดท้ายเลยบ่ได้เข้ากัน มื้อสุดท้ายมันก็ได้ 60 เด้
นั่นแหละ
มื้อสุดท้ายมันได้ 60 เด้แม่
นั่นแหละมันเป็นจังซั่น
ให้แม่นมาใส่กับแม่มันก็ 60 ตรงกันเป๊ะเลยล่ะ
ตรงกันเป๊ะอีก
เออ โอ้ย มานี่
หมอรวยก็ฝันแม่นอยู่เด้ มันก็ฝันแม่น
แม่นตีแม่นซ้ำเด้
แม่นตี
ตีแม่น
เอานะครับ เอาสำหรับพี่น้องมาตามใหม่อีกทีหนึ่ง ให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงก่อนนะแม่ไพเนาะ
จ้า
ขอบคุณแม่ไพหลายเด้อนะครับ เอฟซีผู้ใดชมมานำก็อย่าลืมน้ำจิตน้ำใจสู่แม่ไพเด้อนะครับ แล้วก็ดูแลสามีป่วย งานก็บ่ได้เฮ็ด ยายก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ก็ฝากติดตามให้นะครับ ผู้ใดชมมาก็อย่าลืมแม่ไพเด้อนะครับ สวัสดีครับ